สวัสดีครับ รังบอนคอนหวันนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมลูกไม้เมล็ดที่เรา ได้ผสมแล้วก็เพาะออกมา แยกออกมาปลูกนะครับ มีหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ในบางส่วนผมก็เอาเข้ามาไว้ในตู้อบใบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชมกันดูครับ ว่ามีต้นอะไรน่าสนใจบ้างครับ มาชมกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ลูกไม้เมล็ดนะครับ ที่ทางรังบอนคอนหวันนะครับ ได้ผสม แล้วก็ เพาะเองนะครับ หลายสายพันธุ์นะครับ จากที่เคยได้ลงผ่านมาบ้างนะครับ แล้วก็ พอฝักแตกเนี่ย เราก็นำมาปลูก เราจะมาดูกันนะครับ อย่างอันนี้นะครับ มีด่างสวยๆเลย อันนี้เป็นต้นของ แม่เมืองเกาะเกร็ดพ่อพลอยพุทธพงษ์เพชรเจ็ดสีธาตุบางแก้วนะครับ สามพ่อ ไม่รู้ว่าต้นไหนบ้างนะครับ อยู่ในนี้ปะปนอยู่นะครับ ต้นนี้ด่างสวยนะครับ มีกระฮาร์ปเลยครับ ผมเคยลงไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ชุดนี้แต่ว่าตอนเล็กๆ ตอนนี้เขาขยับ ไซส์ขึ้นมานะครับ เราก็ มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ อย่างอันนี้แม่เพชรเจ็ดสีพ่อพลอยพุทธพงศ์บวกมนสวรรค์ มีด่างนะครับ โอ้นี่สวยเลยนะครับ ไซส์นี้นี่เราแยกไปปลูกได้แล้วนะครับ ชมกันอีก มีเผือกเต็มเลยนะครับ ลูกไม้ด่างชมพูบวกไอ้ไข่บวก แดงดาร์ก <laughs> จะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง เป็นลูกไม้นะครับแม่ ก็มีต้นด่างๆอยู่ แล้วก็ต้นเผือกเต็มเลย ต้นนี้ก็ด่างนะครับ อันนี้ต้องรออีกสักพักหนึ่งถึงจะแยกได้ หางนี้ใหญ่แล้ว แม่เกาะเกร็ดพ่อเจ็ดสีพลอยพุทธพงศ์ ธาตุบางแก้วโอ้เหมือนกันกับอันนี้นะครับ เรามาชมกัน โอ้ มีด่างหลายต้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ข้างล่างนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยเยี่ยมเยี่ยมเลยนะครับ มาดูอันนี้แม่เกาะเกร็ดออกเหมือนกันนะครับ อันนี้มีต้นด่างๆอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้พอมีครับ พอมี เขาโตขึ้นนะครับ อันนี้รู้สึกจะออกเป็นแถว ทางเหลืองนะครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้นบ้าง เต็มไปหมดเลยนะครับ <laughs> เรียกได้ว่า ต้องใช้เวลาในการแยก ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เกาะเกร็ดอ๋อนี่ก็เหมือนกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เป็นชุดของเมืองเกาะเกร็ดนะครับ ซึ่งฝักที่เขาออกมาเนี่ย เมล็ดมีเยอะมาก มากจริงๆนะครับ นี่ก็เหมือนกัน ผมรู้จะเป็นสี่กระถางนี้หรือเปล่า ใช่ ทั้งสี่เลยนะครับ เกาะเกร็ด เรามาดูผลงานของแม่เกาะเกร็ดกันเลยนะครับเพราะว่า ชุดที่จะขึ้นมาส่วนใหญ่นี้จะเป็นของแม่เมืองเกาะเกร็ดแล้วทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ด่างนะครับ ได้ด่างสวยๆนะครับเยอะเลยครับ นี่อีก นี่ ไม่ผิดหวังนะครับฝักนี้ เราคงได้เห็นลูกไม้หน้าใหม่ๆหลายตัวเลยนะครับของชุดนี้ อันนี้แม่พลอยพุธ แน่นเลย พ่อ โอ้ โตแล้วนะครับยังไม่คิดจะแยก เพราะว่าขอเวลาทำใจก่อน นี่แม่เพชรเจ็ดสีพ่อพลอยพุธบวกมนต์สวรรค์นะครับ มีด่าง ให้เห็นอยู่ครับสวยๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอันที่ โตขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับแยกมาปลูกแล้ว อะไรมั่งแม่เกาะเกร็ดพ่อเพชรเจ็ดสีนะครับ นี่นะครับออกมาก็จะได้ลูกหน้าตาแบบนี้ ใครที่ ยังไม่เคยเห็น ลูกของเมืองเกาะเกร็ดกับเพชรเจ็ดสี ผมเอามาให้ชมนะครับ อันนี้พลอยพุธบวกเพชรเจ็ดสีนะครับ พลอยพุทธพงศ์คือไม้ของรังบอนคอนหวันนะครับ จดทะเบียนแล้วเมื่อวันที่ 16 กันยายน อันนี้แม่เกาะเกร็ด เดี๋ยวรอเขาโตครับมาอัปเดตให้ชมนะครับว่าจะงดงามขนาดไหน นี่ก็แม่เกาะเกร็ดนะครับ นี่ก็แม่เกาะเกร็ดเหมือนกัน คือของชุดนี้แหละครับ ยังไม่ได้คัดแยกอีกเยอะ ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook Instagram รังบอนคอนหวัน TikTok รังบอนคอนหวันคอนหวันคาราเดียมนะครับ จะมีเรื่องราว ของบอนสีนะครับ เทคนิควิธีการเลี้ยงการเพาะการขยายพันธุ์ บอนสีมาให้ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้แชร์ประสบการณ์ร่วมกันครับ แล้วก็บอนสีที่มีจำหน่ายนะครับ จะลงไว้ที่เพจ Facebook นะครับ ขอเป็นช่องทาง Facebook ในการ ดูรูปต้นไม้นะครับหรือเลือกชมนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องรอผม แยก ขยาย